รักเจ้าพี่อิสลาอย่างนี้แหละ กินไม่ได้นอนไม่หลับคอยจ้องว่าผู้ชายจะใส่ชุดสีอะไรแม่ หนูก็ใส่ตามเขาบ้าง
อย่ามาหลงรักกูเข้านะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่มที่
ฮะ
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเสือกจริง
ไอ้เนี่ย ก็กลัวสิไม่ได้ละลิเกทั้งโรงมีกูดูแล้วกูสวยกว่าเขาคนเดียวอ่ะ
แกพูดจริงนะเนี่ย
จริงๆก็มึงดูลิเกหลวงพ่อหามาตั้งแต่ละคนที่หน้า
โอ้โห เป็นไง
โอ้โห มึงดูใครนั้นเนชนกอย่างนั้น
อ่า
นี่อะไรนะ
ๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดนะ
ทำไม
รู้นะว่ามึงจะพูดอะไรอ่ะ
พูดไป
แหมเนี่ยนะเหรอ ตลกซุปเปอร์บอยที่เขาล่ำลือว่าดังในเขตนี้
ครับ ไม่ได้ดังอะไรครับ
พอดีแล้วทัศนัยไก่ฟ้าก็เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก
ครับ อ๋อนี่ทัศนัยไก่หลงเหรอ
ไก่ฟ้า
อ๋ออ๋อ
ถ้าทนายไก่ฟ้า
อ๋อไก่ฟ้า
ไม่มีไก่หลง
ทำไมมึงจะพูดว่าแกอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ได้พูดว่าแก ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้บอกอะไรผมเพียงแต่บอกว่าหลวงพ่อเขาหาลิเกมันที่เนี่ยดีเนาะแต่กลัวอยู่อย่างเดียว
จ้า เป็นไง
ไอ้เหี้ยจะเอาลิเกมาตายซะที่นี่ฮะเตีย
เห็นไหมล่ะ
แต่ แกไม่พูดแก่แต่หนักกว่าอีกอะ
แก่ๆเงี้ยดีเขากำลังฮิตเมียแก่มึงไม่รู้อะไร เจ้าปี้
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพูดให้มันชัดหน่อยสิลิเกบ้าอะไรพูดจะปี้
อะไรวะเนี่ย
เอาลิเกจังหวัดพิจิตรจะพูด เจ้าปี้อ่ะ ไม่เป็นไร
ขอจังหวัดจากเหนือมั้งเนี่ย
อ๋อเหนือ
บ้าไงมีเมียแก่อ่อนกว่าแม่
เยอะ
ปีเดียวอุ้ย
นี่ไอ้ชิปอื้อหือดูถูกคำก็แก่สองคำก็แก่ ไอ้บอย
ครับ
กูจะบอกให้มึงฟังนะ กูเนี่ยเจอโจ๊กมามากมายแล้วในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ดังๆ กูก็เจอมาแล้ว
ว้า
แต่เนี่ยอาจารย์เขาหากูมาเนี่ยดารารับเชิญ
ครับ
กูจะบอกให้ไอ้โจ๊กอย่างมึงเนี่ยนะเน่ขาอ่อนกูไม่ได้เจออะไรไอ้ควายได้
ครับ ว้า ทัศนัย
ทำไมฮะทำไม
จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะว่าจะขาอ่อนเลย
ทำไม
ขาแก่กูก็เห็นมาแล้ว
อะไร
เอากูเห็นมันนั่ง อาซะต้องใส่จะอ่อยลิเกกูแน่
กูร้อนกูอะ
ฮะ
กูร้อนกูอะ
นี่ขนาดร้อนมึงยังนั่งอ้าขนาดนี้เลยเหรอ
มันเรื่องกูทำไม
เหรอ
มันรอข้างใน ข้างในตัวเนี่ยเขาใส่ชุดมาหนาไง
โอ้ มึงก็ มึงนี่จะคิดกับกูนะเนี่ย
กูก็ไม่เคยจะเจอแล้วโจ๊กแก่เนี่ยโจ๊กพระเอกอยากมีผัวเด็กว่ะ
ทำไม โจโจแก่ไปขอไปล้าบ้านแกแดกได้แล้ว
แล้วมึงอยากว่าเขาแก่ทำไม
ไม่ได้บอก
เขาไม่ได้ว่าจ้ะ
มันว่าหนู
ว่า ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหน
มันว่าหนู
เนี่ยหนู โอ้หนู
เดี๋ยวทัศนายทัศนายไหนหนู
หนูเนี่ย
โอ้โหถ้านี่หนูหลูจะขนาดไหนวะนะ
แน่เท่านี้เนี่ย
โอ้ยอะไร
น่าเกลียด
อ่ะ มึงบอกอะไรรู้ไม่ใช่ไง
รู้พูดหนูพวกหนูอะไรนนมึงก็ทะโหลนี่เนี่ยตัวเนี้ย
นม
นี่ แม่สาวเหลือน้อย
เอา
เอ้ย
สาวน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอขอโทษ
หนูดิว
แม่สาวน้อย
หนูหนูหนูดิว
น่ะน่ะน่ะเนี่ยถ้ามึงก็มาอย่างเงี้ย แล้วหากูแล้วกูหาลิเกหาหนเดียวแล้วไม่หา ก็มึงพูดอย่างเงี้ย
ทำไม
ทีไอ้นิวมึงเรียกหนูดิวนี่อย่างกูนี่มึงเรียกไอ้บอยเรียกแก่จัง
พี่บอย
โอ้ย
พี่บอย
จับอะไรเขาน่ะ
มึงมาจับมั่วตัวนะ
จะได้หาไปบ่อย
กูลำคาญตะพงที่หายเลย
นี่ เขาเขารู้ไหมนะว่าคุณอะ
ทำไมเรื่องนี้เราเป็นคู่หมั่นกัน
ก็รู้เลยว่าเราเป็นผู้
อายุเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขเจ้าพี่ไม่ไม่เกี่ยว
ถูกต้อง
นี่ แม่คุณ ตอนนี้นะพี่อิสราเนี่ยยังไม่พร้อม
อืม
เจ้ารอมาห้าสิบกว่าปีรออีกนิดนึงไม่ได้หรือไง
อีกนิดเดียวกูก็ตายแล้วเดียว
เอ้าแอนดิวแอนดิวก็เขาเรียกอะไรนะตกลงปรงใจกับเขาเถอะ
ทำไม
เอาก็เอากันคืนนี้เลย
ใช่เราเราถ้าได้กับเขาเนี่ยเราเราไม่ได้อย่างเดียว
ทำไม
เอ้าถ้าเกิดได้เขาประมาณประมาณเดือนก็กว่า
เออเป็นยังไง
เดี๋ยวเราได้บัตรสูงอายุเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงๆเราได้เงินเดือนด้วย
โอ้ ได้คนเดือนด้วยแหมได้สองเด้งเลย
ใช่ ได้สองเด้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อ้าว
อะไร
หายแล้วหัวหน้ากู เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เล่นไวๆหน่อยคนเขารอดูกูอยู่
ทำไม อ้าว
เป็นไงให้เด็กด่าซะมึงอะ
เล่นไวๆนะเด็ก
สงสัยนะไอ้เหี้ย
อ้าว
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนหัวหน้า อารมณ์เสียแล้วมึงเนี่ย
หัวหน้าลมเสียนะทัศนัย
เนี่ยหัวหน้านะเนี่ย
กูสงสัยจะมาคืนเดียวซะแล้ว
รับรับรับ
ครับ
ครับผม
อะไรครับ
รับรางวัลด้วยครับ
ครับ ฮะ น้ำขาว อ๋อนะครับขอบคุณครับ แกใส่เสน่ห์มาปะเนี่ย ขอบคุณครับ มีแฟนยังครับ
ไอ้วะ
มีผัวแล้ว ลูกห้า
โอ้โห
โอ้โห
ลูกห้าคน
ไม่น่า
สงสัยน้องมันขี้สงสัย ผิวเนื้อนมไข่หัวไข่กันเล่า
เฮ้ยเนี่ย
ทำตัวน่าเกลียด
กินอะไรถึงหล่อหน้าโลดูพักคุณแล้วผิวเนื้อฉันขาวน้องดิวไม่ต้องเดิมเลยกระทิงแดง
ทำไมฮะ
กระทิงแดงก็ไม่ต้องดื่ม
ทำอะไรวะ
เอ็มร้อยห้าสิบก็ไม่ต้องดื่ม
แท็กคืออะไร
อะไรอะไรมันก็ไม่ต้องดื่ม
เออฮะ
ทำไม
ถ้าไม่มีแรง มาดูดนมจากเต้า
โอ้โห นมหมดอายุเปล่าวะ
ทำเล่นตัวจะอยู่ทำไม
เชื่อเออ
จูบน้องไวๆอย่าห่วงงี่เง่า
น่าเกลียด
จะจูบซ้ายหรือจูบขวา
เชื่อ
หรือพี่จะมาดูดนมสองเต้า
ที่เยอะ
จะดูดตรงไหนน้องดิวเอ๋ย
ทำไมโอ้โห
โอ้โห ว่ามึงจะดูดตรงไหนดีวะ
ซ้ายขวาหน้าหลังเลือกดูดเอา จะดูดตรงไหน
โอ้ไม่ได้อะ
มึงเลือกให้ดีนะ มึงจะดูว่ามีออยไหม
เดี๋ยวท้องเสียหมดอายุแล้วมั้ง
เฮ้ย ยังไม่หมดอายุ
กลับไป
กูร้องไม่ออกเลยนะ
ทำไม
จะดูตรงไหนน้องเดียวเอ๋ยสงสัยไม่เคย ดูดนมสองเต้า
ดูดนมสอง
เฮ้ย
ทำเล่นตัวทำไม
เต้า ดูดนม
เฮ้ยพี่เอ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
อย่าตอบแรงอย่าตอบแรง
ทำไม
รุ่นนี้อะไรหายาก
โอ้โห
เห็นกูมาต่างคณะรังแกกันใหญ่
ต้องกลับไปตรงนี้นะทำตัวน่าเกลียด
เราต้องลุยลิเกต่างลงเว้ย
อย่าทำเองท่าตาทัว
ทำไม
จุกรู
โอ้โห
โอ้โห มีจุกคู่
ให้มาเป็นผัวนำพาแม่ทำกระแทกเอ็กท่า มาทำ ตาบัดสี
นั่นแน่
เหมือนต้นติดฟินหากินทั้งวัน
ทำไม
คงไม่ได้ฟันของฟรีของฟรี
โอ้โห ไอนิวสู้เขาทัศนัยไก่ฟ้า
ดูยายกับหลานเขาเล่นกันนะครับ
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่าค่อยๆตี
พูดอะไรพูดอะไร
เป็นห่วงเดี๋ยวล้ม
ยายก็หลานไหนล่ะ
ใครพูดโน้นไอ้คนข้างในพูด
อย่าทำแบบนี้กับพี่เลยนะ หรือป้าหิว ตัณหาปะหัน
พูดใหม่สิลูก
ทำไม
ถ้ากูไม่บ้าเรื่องนี้กูไม่มาแล้วไม่ใช่ใกล้เลยกูรู้ไหมเนี่ย
ใช่มึงก็มึงพูดให้เกียรติลิเกกูมั่ง
โอ้ดูถูก
ทำไมผมจะให้เกียรติตรงไหนอ่ะ
นี่อุทัศนายเขาด่ามาแต่ไกลมึงมาเรียกป้าป้าป้ามันน่าเกลียดมึงไม่ให้เกียรติเขาเลยอ่ะ
โอ้ ไม่โอเค
แล้วต้องเรียกยังไงล่ะ
มึงเรียกยายดิ
อ๋อ
เฮ้ย
อย่าทำแบบนี้กับพี่เลยนะ หรือหิว ตัณหาประหันแม้มาทำทุเรศชวนร่วมเพศสัมพันธ์
ทำไม
ลองบอกเจ้านะ ตอนนี้ ก็แกพูดจากใจ ก็คงไม่ใช่คู่จิ้นคงไม่ให้ได้กินของดี
โอ้โห
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ได้ ดูถูก มันกันไว้ตั้งงานก็อยากไม่ไปแต่งกันเองอะหม่อมฉันก็เลยแก่ขนาดนี้ไง แต่ที่แน่ๆ ให้โอกาสแค่สามเดือนเจ้าพี่ต้องไปแต่งงานกับหม่อมฉัน
ได้พี่สัญญา ถ้าสามเดือนได้ครบกำหนด พี่จะแต่งงานกับเจ้า
ถ้างั้นหม่อมฉันจะรอ
ใจ
ดูแลเจ้าพี่ด้วย
เจ้าพี่
เออเจ้าพี่
โอ้พูดก็พูดไม่ค่อยชัดเลยเนาะ
น่าเบื่อที่สุดมาตามรังควานเราทุกทีทุกวัน
เออ พระยาคำบอกแล้วมีตัวเนี้ยโอ้โหคึกคืนดีพระยาค่ะ
น่าเบื่อ
เรือดีพายดีไม่นำมาขี่ข้าม กลับเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่